ส่วนเรื่องการงานอาจจะเครียดเมื่อกี้บอกแล้วว่าไม่ได้มีจ็อบเล็กจ็อบน้อยเพิ่มนะคะทำยอดอาจจะลำบากนิดนึง
อืม ครับอาจอาจจะได้สักอีกหนึ่งคนนะฮะโหบอกเป็นตัวเลขเดียวเลย เกิดวันที่ 15 เดือน 8 ปี 17 วันพฤหัส ถามเรื่องความรัก
ความรักชาติอะ
ชื่อชาติ ชื่อชาติ คุณชาติ
เรื่องความรักชาติ
เออ
ดิฉันก็รักชาติหนึ่งคน
ใช่ ผมว่ารักชาติ
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติเชื้อไทย
อย่าเล่น อย่าเล่น อย่าเล่นอย่าเล่น
ก็รักชาติอ่ะ
อารักด้วย เออ อย่าไปหกโมง
เอาเหรอ
เออ
เนี่ยเอ่ออะไรนะ เกิดพฤหัสหนึ่งเจ็ดอายุเท่าไหร่สามสิบเจ็ดเรื่องความรักกำลังสองจิตสองใจ
ครับ
เช่น ไม่แน่ใจว่าเขารักเราหรือเปล่า
อืม
หรือเราก็ไม่แน่ใจว่าตกลงเขาคิดยังไงกับเรา หรือเราคิดยังไงกับเขา
ครับ
เขามีแฟนไหมไอเราก็แบบว่าไม่จะเอายังไงกับไอคนที่มีอยู่เห็นห่างๆไป
อ่า
เอ๊ะคนนี้ก็ถูกใจอยากจะเก็บเธอไว้ทั้งสองคนอะไรอย่างนี้
อืม ดีทั้งสองคนเลย
ใช่นี่คือ
คนนั้นก็ดีคนนี้ก็ใช่
ใช่แล้ว มันจะเป็นอาการแบบนี้
อืม
คือไอคนไอคนที่มีอยู่ก็เบื่อเบื่อ <laughs> ไอคนที่เข้ามาเขาก็ดีดีกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีดี ลังเล
ลังเล
หล่อเลือกได้
เออแต่หรือถ้าไม่มีใครมาใหม่ก็รู้สึกเบื่อเบื่อ
ใช่ไหมเซ็งเซ็ง
เออเซ็งเซ็งนั่นเอง
อ่า รอไปเรื่อยๆนะฮะช่วงนี้ก็อยู่ในอารมณ์อย่างนั้น
ใช่
ครับ
อยู่ในอารมณ์แบบนั้น หรือแอบไปรักใครเขา
เดี๋ยว ปิ๊งเขาอยู่
อืม
อ่า ช่วงต่อไปเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของการฮัลโหลรับสายบ้าง
ฮัลโหลรับสายมา
อันนี้มาพูดกันแบบสดๆเลยนะ ใครที่มีปัญหาอะไร หรือว่ากำลังตีเลขอยู่แต่ตีเลขไม่ตกนะฮะ
ไม่ทันแล้ว
<laughs> ไม่ทันใช่ไหม
ไอ้เพไอ้ไอ้อะไรนะเมื่อกี้ว่างวดที่แล้วพี่บอกอะไรนะกลุ่ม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 
เออ อ่ากลุ่มๆอะไรของพี่อ่ะ
มันกลุ่มมีเด็ดเดี๋ยววันหลังกูจะกูจะเอาใหม่ละ
อ่า
ถ้ามันไอ้ดาวตัวนี้มันขึ้นมาว่ากลุ่มกลุ่มกูรู้แล้วมันหมายถึงการเบิ้ลหลาย
อ่า
ๆ หลาย ๆ ตัวเลข
อ่า อันนี้ก็ไปตีกันเอาเองเออ
ใช่ไหมล่ะ
เราก็บอกกลางๆเราบอกกลางๆเจ๊
เพราะว่าคราวนี้มันเบิ้ลหลาย ๆตัวเลขไง
ใช่ เดี๋ยวมีฉีกขาอะไรของพี่อีกอ่ะ
ก็นี่ก็ ฉีก
clean clean and jerk อะไรของพี่อ่ะ
อันนี้ก็ฉีก อันนี้
เออ
อ่ะข้างบนมันห้าสามสามข้างล่างมันแปดห้าเห็นไหมห้ามันฉีกขา
ครับ อืม เอาเอาเอา
ข้างบนอันข้างล่างอัน
อันนี้หน้าที่ตีตีความก็คือหน้าที่คุณผู้ชม เออ
คุณย่าบูไม่ช่วยบูเลย คุณย่าอายุเก้าห้าออกแปดห้าใช่งั้น
ครับ อ่ะ อย่าลืมนะช่วงหน้าเดี๋ยวโทรเข้ามาคุยกัน เพราะเราจะ
ช่วงหน้า อันนี้ไม่ได้ให้หวยศูนย์สอง
ฮัลโหล ครับ 0 2 1 8 4 2 8 1 8
ศูนย์สอง
1 8 4 2 8 1 8
เดี๋ยวไปบอกใกล้ๆศูนย์สองหนึ่งแปดสี่สองแปดหนึ่งแปดโอเค
1 8 4 พักสักครู่ครับ
สวัสดีค่ะที่เลขาวงเทวันค่ะ วันนี้ได้มาร่วมกับรายการเปิดใจไขปัญหานะคะ เป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะ สนุกมากๆเลยทั้งพี่ปูน้องหมีนะคะ โอ้ฮาระเบิดเลยค่ะ แล้วก็คุยกันเองมากๆเลย ดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็อยากมารายการนี้อีกค่ะ
ลาฟรองผลิตภัณฑ์ความงามจากประเทศฝรั่งเศส 1 เซตประกอบด้วย โฟมล้างหน้า day cream night cream ราคาปกติ 4,500 บาท พิเศษ ลดเหลือ 2,500 บาท สนใจติดต่อ 089 414 6656 089 493 5059 089 414 6656 089 493 5059 เฉพาะ 50 สายแรกต่อวัน ลาฟรองผลิตภัณฑ์ความงามจากประเทศฝรั่งเศส 1 เซตประกอบด้วย โฟมล้างหน้า day cream night cream ราคาปกติ 4,500 บาท พิเศษ ลดเหลือ 2,500 บาท สนใจติดต่อ 089 414 6656 089 493 5059 089 414 6656 089 493 5059 เฉพาะ 50 สายแรกต่อวัน
ทายสิคะว่าดิฉันอายุเท่าไหร่
ลาฟรองผลิตภัณฑ์ความงามจากประเทศฝรั่งเศส
คนเราทุกคนเกิดมาย่อมมีรหัสดวงชะตาติดตัวมาแต่กำเนิด แต่ผมเชื่อว่าไม่มีใครครับที่จะยอมจำนนต่อโชคชะตา ดังนั้นนักปราชญ์จีนโบราณจึงได้คิดค้นศาสตร์ฮวงจุ้ย โดยการนำเอาพลังงานของธาตุทั้ง 5 อันได้แก่ น้ำไม้ไฟดินและทอง โดยการคำนวณในรูปแบบของโป้หยี่ซี่เถียว หรือว่าโหราศาสตร์จีน ผมอาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้มได้ศึกษาศาสตร์ดังกล่าวมากว่า 10 ปี และพบว่ามนุษย์ที่จะประสบความสำเร็จนั้นจะต้องขึ้นกับพลังธาตุที่สมดุล หากพลังงานที่สำคัญมีมากเกินไปหรือน้อยเกินไป ก็จะทำให้ธุรกิจล้มเหลว การงานไม่ก้าวหน้า ความรักไม่มั่นคง เจ็บป่วย อุบัติเหตุ หรือแม้แต่เสียชีวิตก่อนวัยอันควร ผมขอแนะนำเหรียญเสริมดวงปรับสมดุลพลังธาตุทั้ง 5 เฮงเฮงรวยรวยรุ่นหนึ่ง เหรียญปรับสมดุลประกอบไปด้วย 2 ปฏิกิริยา 5 พลังธาตุ 12 รูปแบบ ซึ่งผู้ที่จะนำไปใช้จะต้องได้รับการตรวจดวงชะตาจากผม อาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้มทุกเหรียญ
เหรียญเสริมดวง ช่วยบุคคลหลายคนประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย สนใจสั่งจองเหรียญเสริมดวงรุ่นเฮงเฮงรวยรวยหนึ่งในราคา 1,999 บาท พิเศษสั่งซื้อหนึ่งเหรียญแถมฟรีอีกหนึ่งเหรียญสำหรับดวงชะตาบุคคลภายในบ้านของคุณ สนใจติดต่อ 085 480 9755 086 788 9339 085 480 9755 086 788 9339
ติดตามชมรายการดูดวงดูดี กับซินแสระดับปริญญาโท อาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้ม ได้ทุกวันทางช่อง TheNjoytvthai ความสุขทุกการรับชม
สนับสนุนโดยเพียวไคโตซาน ไคโตซานบริสุทธิ์แท้อันดับหนึ่ง อันนี้นะคะคุณผู้ชม ไม่ได้เอาไว้กิน
ครับผม เอาไปทาหน้า
เอาไว้ใช้กับพืช
ครับผม
ผักผลไม้
อ่า เยี่ยม
เพียวไคโตซาน
ถูกต้อง
เป็นไคโตซานบริสุทธิ์แท้ร้อยเปอร์เซ็นที่รับรองผลถึง
พันเปอร์เซ็นต์นะฮะ
1,000% ทีเดียวนะคะ อันนี้น้องแอร์กับน้องจองก็ไปถ่ายมาแล้ว เราก็จะได้เห็นอยู่บ้างนะคะ
ครับ อืม
ที่สุพรรณเขาก็จะมีเผือกมันทั้งหลายหรือว่าชมพู่
ถูกต้อง โอ้โห นะฮะลูกเท่านี้เนี่ย
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ <laughs> แล้วก็ชมพู่
อ่า
ลูกเบ้อเร่อเลยสีแดงแป๊ดเลย
อ่าจริงๆจริงๆคือเขาจะช่วยทำให้ผลผลิตเนี่ยออกมาเยอะกว่าเดิม แบบใหญ่ ๆ เลย
อ่า
นะ
ไอ้ที่เราไปถ่ายมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งใช้เขาใช้มานานแล้ว
เออ ครับ เขาคือเขาให้คุณเห็นถึงประสิทธิภาพในการใช้งานว่ามันเป็นยังไง
เออว่ามันได้ผลจริง ๆ
ใช่ แล้วต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนะฮะว่าถ้าซื้อแยกขวดเนี่ยขวดหนึ่งปกติเนี่ย690
นะคะ
บาท
ถูก
แต่ถ้าซื้อทั้งชุดเนี่ยสามขวด 1,000 บาทเท่านั้นแล้วตอนนี้มีสูตรคูณ
อ่า
2 ด้วยนะฮะก็คือประสิทธิภาพ 2 เท่า
ถูก
นะฮะเต็มเต็มๆเลย
อ่า อ่า
นะฮะมีทั้งชุดปกติแล้วก็ชุดพิเศษคูณ 2
ใช่ไหม
และถ้าซื้อ 3 ชุดด้วยกันนะฮะเดี๋ยวเราจะมีนี่เลย เสื้อยืดอย่างดีจากเพียวไคโตซานมอบให้ถึงที่บ้านเลยนะครับอ่าโอเค
แต่วันนี้ศิลปินของเรา
ครับ
คุณ
คุณน้อย
ไทยทุรี
ไทยทุเรียน
ฮะ
ไทยทุเรียน
ไทย ไทยทุรี
ไทยทุเรียน
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไท
เฮ้ยวันนี้อย่าอย่ารั่วเยอะเจ๊นั่ง
ย ฉันรักชาติ
เออ
ศาสนา
รับสาย
และพระมหากษัตริย์
อ่าโอเค รักด้วย
ข้าวรพุทธเจ้า
พอแล้วนั่งลงมานะฮะอ่ะ
รักรักในหลวง
รู้แล้วรักเหมือนกัน
ก็เลยเป็นแบบนี้รักในหลวง
อ่ะเดี๋ยวเราจะมารับสายกันบ้างนะฮะ ที่เบอร์ 021842818 นะครับ 021842818 นะครับ รีบกดเข้ามาเลย <laughs> ผมว่าคราวหน้าพี่คงไม่กล้านะพี่ปูเชื่อผมเถอะจริงๆ
หมายถึงพี่เหรอะ
ไม่ใช่พี่เขาเดี๋ยวผมว่าเขาเข้าใจจริง ๆ อ่ะ 021842818 นะครับ รีบกดเข้ามาตอนนี้เลยเป็นการตอบปัญหาแบบสดๆ
ใช่ รายการเปิดใจไขปัญหา
คิดไม่ออกบอกปูหมี
แต่ตอนเนี้ยปูอะไม่รู้จะไปปรึกษาใคร ทาง Enjoy TV ความสุขทุกการรับชมนะคะ
เอาหน่ะ เอาหน่ะเจ้ผมรู้แล้ว โอเค อ่ะ ต่อมา
รู้ว่าบ้านรู้ว่า
เออ
บ้านรั่วจริง
อ่ะ สามารถส่งเข้ามาได้นะครับไม่
บ้านแกรั่วไม่ใช่ฉันรั่ว
ใช่ใช่โอเคเจ๊ครับ
มาตอบ SMS กันต่อ
อ่ามา ถ้า SMS ก็ 4 2 2 1 8 6 9 นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราตอบให้แบบสดๆเลยนะ
ถึงไหนเนี่ย
เมื่อกี้คุณต่ายไปละ เอาคุณ
คชรัตน์
วรรณรัตน์พี่ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชื่อเขา คุณวรรณรัตน์เกิดวันอาทิตย์ที่ 13 มิถุนายนนะฮะ 2508 นะครับ
อืม
ถามอ้าวไม่ได้บอกมานี่เดี๋ยวก่อนนะเรื่องของการงานโชคลาภเออ
การงานโชคลาภ
เป็นยังไง
อ๋อไม่น่าถามหาโชคลาภเพราะว่าต้องการเงิน
ครับ
ปีนี้คงเอาไปซื้อทรัพย์สมบัติอะไรหรือว่าลูกลูกลูกคงน่าจะเอาไปใช้อะไรสักอย่างคือคือเป็นเรื่องของการเงินเลย
อืม ครับ เงินอย่างเดียวเลย
การเงินเลยอ่า
อ่าอ่า
ก็เลยถามหาโชคลาภว่าจะได้ไหมนะคะ ขอบอกเลยว่าถึงจะซื้อหวยมันก็จะแบบไม่ค่อยคุ้ม
ก็คือถูกรับประทานมากกว่าจะได้เงิน
วันเมื่อวานนี้รับโทรศัพท์ที่
อ่า
FM95 เราก็บอกว่าดวงก็เป็นอย่างนี้เราก็บอกว่าโอ๊ยอย่าซื้อเลยมันไม่คุ้มหรอกไม่มีทางถูกหรอกบอกถูก
ครับ ได้ไม่คุ้มเสีย
ถูกทุกงวด
อ่า
บอกเขาเอ้ยทำไมถูกทุกงวดงั้นแปลว่าต้องไปมีเรื่องอื่นที่เสียคือ
อ่า
เสียไปเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถูกงวด
ใช่ แล้วมาคุย
มันก็ไม่คุ้มอืม
อ่าอ่า ตอนนี้สายมาแล้วหนึ่งสาย สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินก็ตอบแล้วดิ
อ่าใส่อ่าโอเคมาแล้ว
ฮัลโหล
สวัสดีครับ คุณเลยครับ ชื่อเล่น
ค่ะ
ชื่อหยางครับ
อะไรนะคะ
ชื่อชื่อชื่ออะไรจ๊ะ ชื่อเล่น ชื่อเล่น ให้เขาไปนอนก่อนดีกว่าไหม
ฮัลโหล
อ่า ได้ยินแล้วครับ ได้ยินผมไหมฮะ ชื่อเล่นชื่ออะไรจ๊ะ
อ๋อค่ะค่ะชื่อหยกค่ะ
หยก
หยกหยกนะฮะหยกฟังฟังแล้วหรือว่าดูที่ไหนครับ
ดูในเคเบิลอะค่ะเอ็นจอย
รู้แล้วเคเบิลหมายถึงว่าหนูอยู่ที่จังหวัดไหน
ใช่ดูอยู่จังหวัดบ้านอยู่จังหวัดไหน
อยู่ลพบุรีค่ะ
อะไรนะ ฟังไม่ค่อยได้ยินเลย
อยู่อยู่ลพบุรีค่ะ
ลบบุรีอ้าวคุณหยกวันนี้คุณหยกจะถามเรื่องอะไรดีครับ
ฮะ
อยาก
ลบบุรี
ถามเรื่องการเลี้ยงสุขภาพแล้วก็ความรักอะค่ะ
เอ่อลูกเหรอครับ
อะไรนะคะ
การเรียนสุขภาพความรักให้เรียนอยู่
เสียงทำไมเสียงมันก้องก้องๆฟังไม่ค่อยได้ยินเลย เออ
ยกยกเดินออกไปนอกบ้านเลยป่ะ
อืม
ไปรับโทรศัพท์นอกบ้านเลยป่ะ ออกมายัง
ฮัลโหล
ออกนอกบ้านยัง
ฮัลโหลค่ะ
ออกไปนอกบ้านหรือยัง
อะไรนะคะ
เดินออกไปนอกบ้านเลย
เอ๊ะเขาเป็นอะไร นี่หยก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 ฟังโทรศัพท์แล้วดูหรือว่าดูทีวีอยู่คะเนี่ย
อ๋อคือปิดปิดเลยแล้วค่ะ
เหรอทำไมเสียงมันฟังไม่เอางี้หยกขอวันเดือนปีเกิดเลยครับ
ปิดทีวีแล้ว
เดี๋ยวพี่ปูอธิบายไปเลย ขอวันเดือนปีเกิดครับคุณหยกครับ
วันสิบแปดพฤษภาสามสองค่ะ
สิบแปดพฤษภาปีสามสองวันอะไรครับ วันจันทร์วันอังคาร
วันพฤหัสค่ะ
วันพฤหัสครับพี่ปู
เมื่อกี้ถามอะไรนะการการเรียนอะไรนะ
สิบแปด การเรียนการงานความรักใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่าโอเค
ความรักหนูมีแล้วหรือยัง
อะไรนะคะ
มีความรักมีแฟนยังครับ
ก็ตอนนี้มีแฟนคบกับทอมอยู่อะค่ะ
อืม
คบกระทอมอยู่ อ่า มีแฟนเป็นผู้หญิง
<laughs> ที่ทำหน้าแบบอืมคบกับทอมอยู่
อ่างงงง
เออ
อ่า
อ่ะ ยังไงก็ต้องคบกับทอมอยู่
ครับ
คือชีวิตก็จะเป็นแบบนี้ในชีวิตเนี่ย
อืม
พอโตขึ้นก็อาจจะมีสามี แต่ก็ยังมี ก็ยังมีทอมอยู่
อ่า ก็เป็นเหมือนเป็นเป็นเพื่อนคู่ใจ
คือความไม่ใช่คือความรักจะไม่
ไม่สมหวัง
สมปรารถนาสักเท่าไหร่
อ๋อ คือลุ่มลุ่มดอนดอนดีบ้าง แย่บ้าง
ไม่หรอกไอหยกมันทอมเนี่ยให้หมดทุกอย่าง
อ๋อ
ให้ทุกอย่าง
ทุ่มเทเอาง่ายๆ
ทุ่มเทหยกก็เลยแหมสบายเลยดิ
อืม ประทับใจพี่ทอมอ่ะ
ชอบอ่า
พี่ทอมเอาใจอ่ะอืม
ชอบเอาใจ
อ่ะเรื่องงานครับ
แต่ว่าแต่ทบมากี่ปีแล้วคะ
อะไรนะคะ
คบมากี่ปี พี่ปูพูดไปเลยดีกว่าผมว่าเขาไม่ค่อยได้ยินเออ
คบมากี่ปีแล้ว
ก็คบกันมาตอนนี้เข้าปีที่แปดอะค่ะ
ฮะ
แปดแล้วครับ
ค่ะ
แปดปีแล้ว
คบตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนี่ย
อืม
เท่าไหร่สิบสี่ สิบสี่เหรอ
เอานะ
หนูหนูมีแฟนคนนี้ตั้งแต่อายุสิบสี่เหรอ แต่เขาดูแลหนูมากเลยนะ หมายถึงว่า
Take care
เรื่องเงินอย่างเดียวเลย มันเหมือนต้องพึ่งพาเขาอะ
โอ้ อืม
แต่ว่าที่ถามเพราะว่าเหมือนปีเนี้ยเขาจะให้น้อยลง ปีนี้เขา
อะไรนะคะ
เขาดุมากขึ้นให้น้อยลง เอางี้หนูไม่ต้องตอบแล้วพี่พูดพูดพูดแล้วก็วางหูไปเลยเพราะว่าหนูฟังไม่รู้เรื่องอะ
เออน้องน้องฟังเลยเพราะพูดไม่ได้ยินเออ
นะปีนี้เป็นปีเป็น
เรียนเรียน
ตัดสายไปเลยก็ได้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ค่อยได้ยินเลยอะค่ะลงขาดขาดหายอะค่ะ
มันฟังไม่รู้เรื่อง
เอางี้วางหูไปเลย
วางสายไปเลยครับ เดี๋ยวผมบอกออกอากาศให้
เดี๋ยวบอก
เดี๋ยวรอฟังเลยอ่าโอเค
อืม
อ๋อค่ะค่ะ
ครับครับ
เพราะว่าอยากจะบอกว่าเรื่องความรัก
ครับ
นะคะ ความรักเนี่ยมันอาจจะดูห่างหรือมันอาจจะดูแบบว่าเออมีอะไรผิดแปลกเขาไม่ได้มีคนอื่นหรอก
อืม
เพียงแต่เขาอาจจะมีโลกส่วนตัวสูงเหมือนที่เรามีนะคะ
ครับ
อันที่สองด้วยความที่เราเป็นคนที่ชอบควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่ในกำมือเรา
อืม ละเอียด
มันอ่ามันก็เลยทำให้เรารู้สึกไปคิดและระแวงเขา
ครับ
นะคะ ส่วนเรื่องเออการเรียนตอนนี้นะคะ ยังโอเคอยู่แต่หนูอะรู้สึกว่าเรียนเปลืองมาก เช่น สมมุติว่าไปโรงเรียนอะไรก็ตามเนี่ย หนูก็จะแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจริง ๆ ถ้าหนูตั้งใจมันก็จะเรียนไปได้นะคะ
คือมันไม่ได้รักจริงๆไงเออก็แบบเออลองไปเรียนดูอะไรอย่างนี้
อืม อ่า ใช่แล้วนะคะ
อ่าโอเคครบ
ก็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 ไอ้นี่แล้วกันนะดูแลตัวเองหน่อย
อืม
บางทีการเราพึ่งพาคนอื่น แล้ววันหนึ่งที่เขาเราไม่มีเขาเนี่ย เราอาจจะแย่เราต้องพึ่งพาตัวเองบ้าง
อ่าต้องเขาเรียกว่าต้องหาด้วยตัวเองบ้าง เออนะครับ
โอ้
โอเคครับคุณหยกผ่านนะครับ ตอนนี้ถ้ามีสายเข้ามาก็
คุณ คุณโยผ่าน
<laughs> ไม่เพราะบางทีเขาคุยเขาไม่คุยกับเราสื่อสารไม่ได้ยินไง แล้วเดี๋ยวคนฟังเขาก็จะรำคาญที่ดูทางบ้านนะฮะอ่า
โอ้ ถูก ใช่
นะฮะ สายต่อไปกดเข้ามาเลยนะครับ 021842818 นะครับ 021842818 อ่า ถ้ามาแล้วบอกด้วยนะฮะ อ่ะ ตอนนี้
ยังไม่มา
มา อ่ะขายของต่อ นะฮะ อันนี้เป็นสูตรแบบปกตินะฮะ เออ นะครับ อ่า อันนี้สูตรพิเศษคูณ2นะฮะ อ่า เจอาเจพีเซนเซอร์ด้วยเอาเอาเอาให้ครบ
เห็นไหมเนี่ย อ๋อไม่ใช่นะเออ
อ่า เห็นอ่า คูณ 2คูณ2อันนั้นคูณ2นะฮะ อ่า นี่สูตรคูณ2อันนี้สูตรปกตินะฮะ
เออ
นี่ชุดหนึ่งนะฮะ ราคาโปรโมชั่นคือ 1,000 บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรคูณ 2 หรือว่าสูตรธรรมดา อ่ะ สายมาแล้ว
อ่ะ
มาแล้วนั่งนั่งนั่งเดี๋ยวค่อยขายของ
จะขายของใช่ไหม
มาแล้วมาแล้ว อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ดาดูรายการชอบมากเลยค่ะ
ชื่อ
ชอบพี่ปูด้วย
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ชอบพี่ปูที่สุด
จ้า ชื่ออะไรจ้า
จ้า ค่ะ
ชื่ออะไรจ้า
ที่ดูทีวีค่ะ ชอบพี่ปูเคยเห็นตัวจริงของพี่ปูเลย
ครับ
เอออยู่ที่เมืองทองค่ะ สมัยนั้นพี่ปูไม่สวยอย่างนี้
ครับ อันนี้พี่ปูแก่แล้วครับ
ตอนตอนนี้สวยมาก
ก็เลยสวย
โอ้โห ขอบคุณค่ะ มีตังค์ไง
น่ารักด้วยเหมือนเด็ก
มีตังค์
ค่ะ
ครับ
ก็เลยพอมีตังค์ปั๊บศพไม่เน่าเลยค่ะ
ค่ะ
ทุกอย่าง
นี่ฉีดฟอร์มาลีนตั้งแต่หัวยันเท้าเลยนะฮะ
สวยจริงๆค่ะแต่ก่อนไม่เป็นอย่างนี้นะ
กินเพียง มะมะ
ครับ
เรียบร้อย
อ่ะเรียบร้อย
อ้าว
ไม่ใช่แล้วครับพี่
หมดกันเลย
เรียบร้อย
หมดกันเลย แต่ก่อนไม่เป็นอย่างนี้เรียบร้อยเดี๋ยวนี้บ้า
ใช่เดี๋ยวนี้บ้าครับ เดี๋ยวนี้บ้า
พี่ชื่ออะไรคะ
ครับ
ธิดาค่ะ
ชื่อดา
พี่ดา พี่ดาอยู่อยู่จังหวัดไหน
ตอนนี้ดูอยู่ที่เพชรบูรณ์ค่ะ
อ่าเพชรบูรณ์
พี่ร้อนไหมอ่ะ
โหร้อนค่ะ
ร้อนเนาะตอนนี้อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าที่ที่กรุงเทพโคตระร้อนมาก
ร้อนอีก ว่า ร้อนมาก
มากมาก
จริง ๆ แล้วฝนจะตกมาด้วย
ใช่
อ่า
พี่ดา
พี่ดาถามเลยครับ
ธิดาอยากถามว่าถ้าธิดาจะออกไปข้างนอกไปทำธุรกิจว่าเปิดร้านขายเครื่องนอนจะไปไหวไหมคะ
ขายเครื่องนอนจะไหวไหม
ค่ะจ้าไปข้างนอก
อ่าพี่พี่ดา
เช่าไปเช่าเขาอยู่
ทำไมเสียงพี่ดาเบาลง เดี๋ยว จ้าพี่ดาพี่ดาบอกวันเดือนปีเกิดเลย เดี๋ยวจะบอกออกอากาศให้ครับ
ค่ะเกิดวันที่ยี่เกิดวันที่ยี่สิบหกสิงหาพศสองพันห้าร้อย
ไม่ได้ยินนะพี่ดา 21 สิงหาใช่ไหมฮะ
ค่ะยี่สิบหกยี่สิบหกสิงหา
พศเลยครับ 26 สิงหา
สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดค่ะ
10 11 แล้วฮะ
สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
17 วันอะไรครับพี่ดา
ปีปีอะไรสัตว์อะปีอะไรถาม
นักสัตว์ปีอะไรฮะ
ปีวอกค่ะปีวอก
ปีวอกปีลิง
อ๋อสิบหนึ่งหนึ่ง
โอเค
สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
อ่าโอเคเอาวันไหม
อ๋อ
ค่ะ
วันธรรมดา
เกิด
อะไรนะ
วันจันทร์วันอังคารไหมอ่ะวันอะไรพี่วันอะไรจันทร์วันอังคาร
วัน พุธสองทุ่มครึ่ง
วันพุธกลางคืนครับ วันพุธสองทุ่มครึ่ง
ค่ะสองทุ่มกว่าๆนะคะ
อ่าสองทุ่มฝ่าๆพี่
ทุ่มกว่า
นะสองทุ่มฝ่าๆพูดเก่ง
พูดเก่ง
แต่พูดแต่พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
มาก ไม่ใช่ สัญญาณมันไม่ดี
เออเพชรบูรณ์พี่ปู
เออ เดี๋ยวก่อน
อ่า
ยี่สิบหกทำเลขทำมือดิ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
เออ
ยี่สิบหก
เออ
อ่า
สิงหา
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 ยี่สิบหกสิงหาเป็นวันจันทร์
ค่ะสิงหา
วันจันทร์
วันพุธค่ะ
อ่าเขาบอกวันพุธ
วันพุธ
เอายังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูตำราของพี่ปูเขาบอกเป็นวันจันทร์
พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
อ่า อันนี้เป็นปฏิทินร้อยปีนะพี่
เอ่อสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
อ่า
เดือนสิงหา
ใช่
วันที่ยี่สิบหก วันจันทร์
เออ แต่ในนี้ตามตำราเขาบอกเป็นวันจันทร์นะพี่นะ
แม่ว่าเป็นแปดสองหนค่ะ พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
แฝดสองหน
สี่สิบสามปีแล้ว
อะไรแฝดท้องเหรอ
งงเหมือนกัน อ่ะแล้วแต่แล้วกันแล้วแต่ตามบัตรประชาชนพี่เป็นวันอะไรนะครับ
วันพุธค่ะ
วันพุธ
ตัวอ้วนไหม
อืม
วันพุธค่ะ
ไม่
เป็นคน
วันพุธ
พี่ดาเป็นคนอ้วนไหมรูปร่างใหญ่ไหม
อ้วนไหม
รูปร่างอวบค่าหนักหกสิบกว่า
หกสิบกว่า
อวบอวบเหรอคะ
อวบอวบเอออวบอวบ
หกสิบเจ็ดหกสิบแปด
หกสิบแปด
อวบ ไม่เตี้ยอวบเตี้ยกว้างใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เตี้ยกว้างเนี่ย
ใช่เลย
เออเนื้อเนี่ย เนื้อเนี่ยมันมันนิ่มหรือว่ามันแข็ง
มีเนื้อไหมครับ
ไอเนื้อค่ะ เป็นคนเจ้าเนื้อ
เป็นคนเจ้าเนื้อ
เนื้อนิ่มหรือเนื้อแข็ง
เออเป็นนิ่มๆหรือเป็นแข็งๆ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะโอ้โหเป๊ะเลยจ้ะ
ไม่เนื้อเนื้อพี่เนี่ยไปออกเป็นแนวนิ่มๆหรือออกเป็นแนวแข็งๆครับพี่
นิ่มนิ่มค่ะเนื้อ
นิ่มๆอ่า
โอเค จะได้รู้ว่าเกิดวันพุธจริง ๆ
อ่า
เออคนผิวนิ่ม
อ่างั้นไม่ได้เกิดวันพุธที่หกเกิดวันพุธยี่สิบเอ็ด
อ่า
แม่คงไปแจ้งเป็นวันนั้น
คือแจ้งช้าอาทิตย์หนึ่ง
อ่า ใช่นะคะ แปลว่า อวบเนื้อนิ่ม โอเค เข้าใจละอืมนะคะ
ยังไงครับ
เมื่อกี้ถามอะไรเนี่ย
ถามเรื่องอะไรบ้างนะพี่
จะถามเรื่องการไปทำเปิดธุรกิจส่วนตัว
อ๋อ เออ เปิดธุรกิจ
ทำรวยไหม
เอาตังไป
ไปไหวไหม
ชุดเครื่องนอน
เอาเงินไปลงแล้วใช่ไหม?